วันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก Terraform Labs บริษัทที่สร้าง Luna ได้ยุบตัวลงอย่างเป็นทางการ
ใช่
ทำให้ Luna Classic หรือ LUNC ตอนนี้ กลายเป็นบล็อกเชนที่ชุมชนควบคุมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
มันคือการตัดขาดจากอดีตโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ ท่ามกลางตลาดคริปโตที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งใหญ่ ที่ต้องรอทิศทางจากตัวเลขเศรษฐกิจช่วงปลายเดือนนี้
การล่มสลายของ Terraform Labs มันไม่ใช่แค่การปิดบริษัทธรรมดาธรรมดา
มันมีความหมายมากกว่านั้น
ใช่ มันคือการปลดโซ่ตรวนทางกฎหมายที่ผูกติดกับ LUNC มาหลายปี ตอนนี้มันเลยกลายเป็นโครงการที่กระจายอำนาจโดยสมบูรณ์
เป็นการทดลองครั้งใหญ่เลยสินะ ว่าชุมชนที่ไม่มีผู้นำจากส่วนกลาง จะพาเชนนี้ไปต่อได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้อง
แต่ที่น่าสนใจคือ แม้ราคาจะยังนิ่ง ๆ แต่กิจกรรมในชุมชนนี่คึกคักมาก
มีการเผาเหรียญกันต่อเนื่อง
ใช่ แต่คำถามคือกิจกรรมพวกนี้มันสร้างประโยชน์จริง ๆ หรือเป็นแค่ แค่เสียงรบกวนในขณะที่โครงการยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน
นั่นเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบกันเลย ตอนนี้มันเป็นสองอย่างผสมกัน
ยังไง
การเผาเหรียญที่ยอดสะสมเกิน สี่แสนสามหมื่นหกพัน ล้านเหรียญไปแล้ว กับการ stake เหรียญอีกกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชุมชน
ใช่ และช่วยลดแรงขายด้วย แต่บทพิสูจน์ที่แท้จริงคือ ชุมชนแบบนี้จะตกลงกันแล้วพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนออกมาได้จริง ๆ หรือไม่
มันคือความต่างระหว่างการเป็นแค่แฟนคลับ กับการเป็นโครงการเทคโนโลยี
ถูกต้องเลย
พอพูดถึงเทคโนโลยีก็มีแผนอัปเกรดตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอส ดี เค ห้าสิบสาม
อ่า ตัวนั้น
เพื่อให้รองรับ Cosmos Ecosystem ได้ดีขึ้น สำหรับคนฟังทั่วไป เอส ดี เค หรือ Software Development Kit มันคืออะไร แล้วทำไมการเชื่อมกับ Cosmos ถึงเป็นเรื่องใหญ่
ให้ลองนึกภาพว่า เอส ดี เค คือชุดเครื่องมือสำหรับนักพัฒนา การอัปเกรดก็เหมือนการได้เครื่องมือรุ่นใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม
แล้วที่มันสำคัญ
ที่สำคัญคือมันเข้ากันได้กับเครือข่ายที่ใหญ่กว่าอย่าง Cosmos ซึ่งเปรียบเสมือนจักรวาลของบล็อกเชนอื่น ๆ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ เพราะมันเหมือนการเปิดประตูบ้าน การที่ประสบความสำเร็จให้เข้ามาสร้างสิ่งใหม่ ๆ บน Luna Classic ได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่มีการอัปเกรดนี้ LUNC ก็จะกลายเป็นเหมือนเกาะที่ถูกตัดขาดทางเทคโนโลยี
แสดงว่าเครื่องมือที่อัปเกรดนี้ก็จะช่วยให้พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Classic DEX ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องเลย แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของ Classic DEX ไม่ใช่แค่การเป็นกระดานเทรดอีกแห่งหนึ่ง
แต่มันคืออะไร
สำหรับเชนที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนแบบนี้ การพิสูจน์ว่าพวกเขาสร้างและดูแลเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนอย่าง Perpetual ได้ มันคือบททดสอบความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่
ถ้าทำสำเร็จ
ถ้าทำสำเร็จมันไม่ใช่แค่เรื่องอัตราการเผาเหรียญที่เพิ่มขึ้น แต่มันคือการส่งสัญญาณไปทั้งตลาดว่า นี่ไม่ใช่โครงการที่ตายแล้ว แต่นี่คือการทดลองเรื่องการกระจายอำนาจที่ได้ผลจริง
เรื่องราวแบบนี้ต่างหากที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนก้อนใหญ่เข้ามา
ใช่ มากกว่าแค่กลไกการเผาเหรียญ
มีการเปรียบเทียบว่าเมื่อปัญหาทางกฎหมายของโดควอนคลี่คลาย LUNC จะเดินตามรอยการฟื้นตัวของ XRP หรือ Solana ได้ แต่การเปรียบเทียบนี้มันสมเหตุสมผลจริงหรือ
เพราะว่า
เพราะทั้ง XRP และ Solana ต่างก็มีบริษัทที่มีเงินทุนหนาแน่นคอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง แต่ LUNC มีแค่ชุมชน มันจะฟื้นตัวแบบเดียวกันได้จริง ๆ หรอ
นั่นคือความท้าทายหลักเลย มันเป็นเส้นทางที่ยากกว่ามาก ในขณะที่ XRP มี Ripple Labs คอยหนุน
แต่ LUNC ไม่มี
ใช่ จุดแข็งและจุดอ่อนของ LUNC ก็คือการกระจายอำนาจของมันเอง ความสำเร็จจะเกิดช้ากว่า ต้องอาศัยการเติบโตจากรากหญ้า และขึ้นอยู่กับความสามารถของชุมชนล้วนๆ ที่จะร่วมมือกันโดยไม่มี ซี อี โอ มาคอยสั่ง
เท่ากับว่า Luna Classic กำลังอยู่บนเส้นทางการสร้างตัวครั้งใหม่ ที่ทั้งยากและน่าติดตาม
แต่ไม่มีโครงการไหนที่อยู่ได้โดยลำพัง
แน่นอน ความสำเร็จสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพของตลาดคริปโตโดยรวม ซึ่งก็ยังคงต้องฟังทิศทางจากราชาอย่างบิตคอยน์อยู่ดี แล้วตอนนี้บิตคอยน์กำลังบอกอะไรเราบ้าง
ตอนนี้ Bitcoin กำลังถูกดึงไปมาระหว่างสองมุมมองที่ต่างกันสุดขั้ว
มุมมองแรกคือ
มุมมองหนึ่งคือราคาจะมีการปรับฐานลงไปที่ระดับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ เพื่อสร้างฐานก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปใหม่
แล้วอีกมุมมองหนึ่ง
อีกมุมมองก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิด mini bull run ที่ราคาจะพุ่งกลับไปแตะ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ได้อีกครั้ง
บางคนถึงกับพูดถึงโอกาสที่จะเกิดตลาดหมีแบบปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยซ้ำ มันเป็นไปได้แค่ไหนโดยเฉพาะตอนนี้ที่มีผู้เล่นสถาบันเข้ามาเต็มไปหมด
ความกลัวนั้นมีอยู่จริง แต่ตลาดมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เรามีผู้เล่นสถาบันอย่าง MicroStrategy ของ Michael Saylor ที่ถือ Bitcoin อยู่ถึง หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ บี ที ซี
จำนวนมหาศาล
ใช่ พวกเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นแนวรับของตลาดโดยปริยาย เพราะมีโอกาสน้อยที่จะตื่นตระหนกเทขายเหมือนรายย่อย
มันสร้าง dynamic ใหม่ขึ้นมา
ถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาตกลงมาต่ำกว่าระดับหนึ่ง เช่น เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ มันจะกลายเป็นโอกาสเข้าซื้อของสถาบัน ซึ่งเป็นแรงพยุงที่ไม่มีใน cycle ก่อนๆ
นอกจากแรงซื้อแรงขายในตลาดแล้ว ปัจจัยภายนอกล่ะ มีอะไรอีกบ้างที่อาจจะเป็นตัวชี้ขาด
ตัวแปรใหญ่ ๆ จะมาช่วงปลายเดือนนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มกราคม
การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี
ใช่ คณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐ ที่ตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ย พูดง่ายๆ คือเป็นคนควบคุมต้นทุนของเงิน
แล้วก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจ
ใช่ เราจะได้เห็นตัวเลข พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางให้ความสนใจมากที่สุด และก็ จี ดี พี ที่จะบอกว่าเศรษฐกิจกำลังโตหรือหดตัว
ตัวเลขพวกนี้จะเป็นตัวกำหนดบรรยากาศการลงทุนในทุกตลาด
ทุกตลาดเลยไม่ใช่แค่คริปโต
นอกเรื่องเศรษฐกิจก็ยังมีเรื่องกฎหมายที่กำลังร้อนระอุ โดยเฉพาะร่างกฎหมายที่ชื่อ Digital Asset Market Clarity Act
ใช่เลยตัวนั้น มันคือการปะทะกันทางความคิดระหว่างชาลส์ฮอสกินสันจาก Cardano กับแบรดการ์ลิงเฮาส์จาก Ripple
ฝั่ง Hoskinson มองว่ากฎหมายนี้กำลังทำลายผู้เล่นรายย่อย
ใช่ เขามองว่ามันเอื้อประโยชน์ให้สถาบันการเงินรายใหญ่
ระหว่างกลุ่มอุดมการณ์ cypherpunk กับกลุ่มนักธุรกิจที่มองความเป็นจริง
ภาพเปรียบเทียบที่ชัดที่สุดคือเหมือนวงดนตรีที่เล่นกันในโรงรถมานานหลายปี
ยังไง
ฝั่งหนึ่งอยากจะรักษารากเหง้าของตัวเองไว้ แม้จะต้องเป็นวงเล็กๆต่อไป แต่อีกฝั่งหนึ่งอยากจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ แม้จะรู้ว่าต้องเปลี่ยนแนวเพลงของตัวเอง
แต่นั่นคือหนทางเดียวที่จะได้ไปเล่นในสนามกีฬาระดับโลก
ใช่ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด แล้วตอนนี้ทั้งอุตสาหกรรมกำลังถูกฉีกออกเป็นสองทิศทางนี้
ความไม่แน่นอนของบิตคอยน์และการต่อสู้เรื่องกฎระเบียบแบบนี้ มักจะสร้างทั้งความโกลาหล และโอกาสให้กับตลาดเอาท์คอยน์
แน่นอน
เริ่มกันที่หัวหอกอย่าง Ethereum ซึ่งกำลังมีสัญญาณน่ากังวลบางอย่าง มีการถอน อี ที เอช มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์ออกจาก Binance
โดยวาฬแค่รายเดียว
ใช่ แค่รายเดียว
การเคลื่อนไหวของเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้มันตีความได้สองทางนะ
คือ
มันอาจจะเป็นสัญญาณบวกที่หมายถึงการเก็บเข้ากระเป๋าส่วนตัวเพื่อถือยาว แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะเป็นสัญญาณลบ
คือการย้ายไปขายนอกตลาด
ถูกต้อง ย้ายเหรียญไปที่เคาน์เตอร์ซื้อขายนอกตลาดเพื่อเทขายโดยไม่ให้ราคากระทบมากนัก ความไม่ชัดเจนตรงนี้เองที่สร้างความกังวลให้ตลาด
ในขณะที่ Ethereum ดูไม่แน่นอน แต่ บี เอ็น บี กลับถูกมองว่ามีแนวโน้มที่แข็งแกร่ง อะไรที่ทำให้มันแข็งแกร่งในตลาดแบบนี้
ส่วนใหญ่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของระบบนิเวศ Binance เอง แม้จะเจอกับแรงกดดันด้านกฎหมาย แต่ Launchpad ของพวกเขาก็ยังสร้างมูลค่าได้ต่อเนื่อง
และตัวบล็อกเชน บี เอส ซี ก็ยังมีผู้ใช้งานจำนวนมาก
ใช่ ในสภาวะที่นักลงทุนมองหาสินทรัพย์คุณภาพ หรือ flight to quality แม้แต่ในโลกคริปโต บี เอ็น บี ก็ถูกมองเป็นเหรียญบลูชิพอันดับต้นๆ รองจาก อี ที เอช เท่านั้น
แล้วฝั่ง Solana ล่ะ เห็นว่า Jupiter ซึ่งเป็น DEX ใหญ่บนเครือข่าย เปิดตัว Stablecoin ของตัวเองชื่อ JUPUSD
นี่คือการเดินเกมที่ฉลาดมาก มันคือการสร้างความพอเพียงให้กับระบบนิเวศของตัวเอง
หมายความว่ายังไง
การมี stablecoin เป็นของตัวเองทำให้มูลค่าถูกเก็บล็อกไว้ภายในเครือข่าย Solana แทนที่ผู้ใช้งานจะต้องแลกเงินออกไปเป็น stablecoin ภายนอกอย่าง ยู เอส ดี ซี
ก็สามารถพักเงินไว้ใน JUPUSD ได้เลย
ถูกต้อง มันเป็นสัญญาณของระบบนิเวศที่กำลังเติบโต และสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของตัวเองขึ้นมา
แล้วเราก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวอื่น ๆ อย่าง PancakeSwap ที่ลดอุปทานเหรียญสูงสุดลงเพื่อสร้างความหายาก
ใช่
ในขณะที่นักลงทุนบางส่วนก็เริ่มมองหาสินทรัพย์นอกโลกคริปโตอย่างแร่เงิน
เป็นทางเลือกในการกระจายความเสี่ยง
ใช่เลย
และที่เหมือนเป็นเมฆดำก้อนใหญ่ที่ปกคลุมตลาดทั้งหมดอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องการชำระหนี้ของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่กำลังจะมาถึง
ใช่แล้ว พวกเขามีกำหนดชำระหนี้ในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม การที่บริษัทที่ล้มละลายไปแล้วต้องจ่ายหนี้คืน มันส่งผลกระทบต่อตลาดทุกวันนี้ได้ยังไง
พวกเขาต้องจ่ายหนี้คืนเป็นเงินสด แต่สินทรัพย์ส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่คือคริปโต
เพื่อให้ได้เงินสดมาก็ต้องขายสินทรัพย์เหล่านั้นออกมา
ถูกต้อง มันจึงเป็นการสร้างแรงเทขายมหาศาลที่ตลาดรู้ล่วงหน้า แต่ในทางกลับกัน เพื่อให้พวกเขาสามารถจ่ายหนี้คืนเจ้าหนี้ได้ครบ ตลาดก็แทบจะต้องปรับตัวขึ้น เพื่อให้สินทรัพย์ที่พวกเขาถืออยู่ มีมูลค่าสูงขึ้นตอนที่ขาย
เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนมาก
ใช่ ตลาดต้องรับมือกับอีเวนต์การเทขายครั้งใหญ่นี้ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวในระยะสั้น
ดังนั้นคำถามใหญ่ที่เราต้องขบคิดกันต่อไปคือ ใน cycle ถัดไปของตลาดคริปโต ผู้ชนะจะเป็นโครงการของบริษัทขนาดใหญ่ที่ดูดี หรือจะเป็นชุมชนที่ถึงแม้จะวุ่นวาย แต่ก็มีความยืดหยุ่น และพร้อมจะลุกขึ้นสู้
มันคือการต่อสู้ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตาม แล้วเปิดแจ้งเตือน Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ